เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปกันที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะก็มีการเปิดใช้บันไดเลื่อนสะพานลอยแห่งแรกในจังหวัดสงขลาขึ้นด้วยนะคะตามโครงการการใช้เทคโนโลยีส่งเสริมคุณภาพชีวิตเดินหน้าอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนทั่วไปด้วยนะคะที่บริเวณหน้าโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะทางด้านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็ได้เปิดใช้บันไดเลื่อนอย่างที่เห็นนะคะเป็นบันไดเลื่อนสะพานลอยตามโครงการการใช้เทคโนโลยีส่งเสริมคุณภาพเดินหน้าอำนวยความสะดวกแก่ผู้สูงวัยผู้ป่วยเด็กสตรีและก็ประชาชนทั่วไปค่ะด้วยการที่จะเตรียมความพร้อมในการลดอุบัติเหตุแล้วก็แก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดในชั่วโมงเร่งด่วนด้วยโดยมีผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะเข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีโดยพร้อมเพรียงกันด้วยนะคะทางด้านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะก็บอกว่าปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเริ่มเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุทำให้ปัญหาสุขภาพเป็นปัญหาที่ทางภาครัฐจำเป็นที่จะต้องสร้างในสิ่งเรื่องของอำนวยความสะดวกให้มากขึ้นนะคะเพื่อรองรับผู้สูงวัยรวมทั้งการเจ็บป่วยที่เกิดจากความสูงวัย
ค่ะ
แล้วก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาจึงมีนโยบายในการสร้างคุณภาพชีวิตเพื่อการสัญจรไปมาของผู้สูงวัยผู้ป่วยเด็กแล้วก็ประชาชนทั่วไปด้วยนะคะทางด้านอบจ.สงขลาค่ะก็ได้จัดบันไดเลื่อนอย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่นะคะเป็นบันไดเลื่อนสะพานลอยขึ้นที่มหาวิทยาลัยเรียกว่าบริเวณทางหน้ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เนื่องจากสะพานลอยแห่งนี้เนี่ยมีผู้ใช้เป็นจำนวนมากเพราะว่าเป็นสะพานลอยที่เชื่อมระหว่างโรงพยาบาลสงขลานครินทร์แล้วก็ห้างสรรพสินค้าปลีกใหญ่เนี่ยนะคะซึ่งถือว่าการสร้างสะพานลอยบันไดเลื่อนดังกล่าวเนี่ยจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ใช้อย่างมากนะคะ
ค่ะ
ทางด้านผู้ใช้บริการสะพานลอยบันไดเลื่อนวันนี้ค่ะก็บอกว่าได้เดินทาง มาจากโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ตามที่หมอนัดแล้วก็ถือเป็นครั้งแรกค่ะที่ได้ใช้บริการสะพานลอยบันไดเลื่อนแห่งนี้รู้สึกว่าชอบมากนะคะเพราะว่าทำให้การเดินทางสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่เดินทางยากลำบากกว่าคนปกติเนี่ยไม่ต้องเหนื่อยหอบเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะที่ใช้สะพานลอยแบบทั่วๆไปแล้วก็ถือเป็นสะพานลอยที่ทันสมัยเชิดหน้าชูตาให้กับชาวจังหวัดสงขลาของเราพร้อมสร้างความปลอดภัยให้กับผู้ใช้บริการได้อย่างอบอุ่นใจด้วยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวมีเสียงสัมภาษณ์นะคะของท่านนิพนธ์บุญญามณีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาให้ได้ฟังกันค่ะ
ค่ะ
อนาคตอันใกล้เราน่าจะเป็นเมืองที่เรียกว่าเป็นเมืองนวัตกรรมไม่ได้นั่นก็คืออุทยานวิทยาศาสตร์ก็กำลังจะเกิดขึ้นนะครับมหาลัยสงขลานครินทร์เป็นตัวขับเคลื่อนเรื่องอย่างนี้อย่างดียิ่งในการที่จะพัฒนาเมืองเพราะฉะนั้นการทำอำนวยความสะดวกเหล่านี้เครื่องอำนวยความสะดวกโดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่มาร่วมอำนวยความสะดวกแล้วก็อย่างที่ท่านรองปลัดพูดเมื่อสักครู่อบจ.เองก็ได้เตรียมศูนย์บริบาลผู้สูงอายุในการที่จะรองรับให้ ประเทศไทยก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุในอีก 4-5 ปีข้างหน้านี้นะครับเราไม่สามารถจะ เป็นอย่างอื่นได้นอกจากต้องเตรียมความพร้อมรองรับความเป็นสังคมผู้สูงอายุคนไทย100 คนต่อไปนี้20 คนเป็นผู้สูงอายุใน100 คนในอีก 3-4 ปีข้างหน้าเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่พวกเราต้องเตรียมรองรับกับความเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างประชากรที่จะเกิดขึ้น ทั้งหมดนี้ ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนที่ได้กราบเรียนไปแล้วนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านทุกภาคส่วนได้ช่วยกันดูแลช่วยกันรักษา สะพานลอยบันไดเลื่อนเหล่านี้สิ่งนี้นะครับเพราะว่าทุก งบประมาณทั้งหมดเป็นภาษีอากรของพี่น้องประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นสะพานลอยบันไดเลื่อนนี้จึงถือว่าเป็นของพวกเราทุกคนที่ต้องช่วยกันดูแลรักษาอบจ.เป็นองค์กรที่ หน่วยงานหลักที่จะต้องดูแลแต่ว่าอบจ.อย่างเดียวอาจจะดูแลไม่ทั่วถึงก็อยากจะถือโอกาสนี้เรียนกับพวกเราว่าอยากจะให้ช่วยกันดูแลให้สะพานลอยอย่างนี้ได้ใช้ให้เป็นประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนและก็ให้ได้ใช้ควบคู่ไปกับเมืองหาดใหญ่เมืองสงขลาของเรา